ชอบครับ มันคือมันมันคือเพลงที่ผมแบบ
เขารู้กันหมดแล้ว
รักมากนะครับ แล้วก็คืออยากจะ spoil อยากทำหลุดมานานแล้วอะไรเงี้ย
อืมใช่อยากอยากจะแนะนำแหละ
ก็ คือแบบเราผมพูดถึงเพลงนี้มาแบบก่อนที่จะปล่อยประมาณแบบ หลายเดือนมากอะไรเงี้ย
แต่คุณไม่ได้บอกชื่อเพลงคุณคุณเปิดมา
บอกเลยบอกเลย
อ๋อบอกเลยด้วย
แต่ว่าแต่ว่าดนตรีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมก็แบบอยู่ในขั้นขั้น
มันยังไม่ final ใช่ไหมตอนนั้น
ยังไม่ final ผมก็อยู่ในขั้นตอนของการแบบทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ไปไปมามาคือผมเป็นคนอ่าดีไซน์เมโลดี้เองใช่ไหมครับ
ครับ
ก็แบบ
แล้วเราคุยคุยไปแล้วเราหันมาด้านนี้เออก็แปลกดีนะนั่นคือการคุยแบบสามร้อยหกสิบองศาจริง
โอเค ผมก็ดีไซน์เมโลดี้เองนะครับ
ๆอ๋อโทษ ครับผมขอขอโทษนัดเสวกด้วยนะฮะคือตากล้องแถวนี้เดี๋ยวเรากลับไปเดี๋ยวเราหันกลับไปหาคุณเดี๋ยวผมกลับไป
ครับผม แบบสมมุติว่าคอร์ดมันมันยังไงครับ just turn off the light ตุ๊บ
เฮ้ย
แล้วก็เข้าผมตอนตอนแรกมันยังไม่มีเมโลดี้ผม
อ่า
ผมจะอะไรดีแบบว่าอะไรเงี้ยผมก็
จะเติมอะไรเข้าไปดี
ใช่ ผมก็ อะไรเงี้ยแต่มันเอ๊ะมันจะเป็นภาษาไทยจะมันจะมันจะ
คือตอนนั้นมันยังไม่ลงตัวว่ามันจะไปจบตรงไหนมันจะเพิ่มจะลดอะไรตรงไหนดี
เพราะว่ามัน tonight แบบวันนี้มันมันก็แบบวันนี้
อ่ะแล้วมา
แค่แค่
มาถึงวันนี้มันสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
สมบูรณ์เรียบร้อยแบบ ผมรู้สึก แบบดีใจมากๆที่จะ ได้ปล่อยเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับยังไงผมก็ขออนุญาตฝากเพลง
ครับผม
Night Bird ด้วยนะครับ
อ่าปล่อยไปยังปล่อยไปยัง
ปล่อยแล้วครับก็ เอ็ม วี ก็ฉายแล้วนะครับก็ เรียบร้อยแล้วเหรอ
ฟังยัง Night Bird Night Bird ยังเรียบร้อยแล้วนะ Night Bird ทุกคนเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันเราจะมาร้องเพลงนี้ไปพร้อมๆกันว่าฟังจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ จริงๆผมรู้สึก ฮะ
อะไรอะไร โอ้ถ้าร้องตรงนี้เนี่ยกิจกรรมข้างหลังต้องตัดออกแล้วนะตอนนี้เรามีหลายกิจกรรมเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยว Night Bird ครั้งหน้าไม่พลาด นิดนึงเหรอ
Just turn up the light
จัดไป เออ
อ่ะเดี๋ยวเราทำดนตรีให้แล้วอยู่ลองได้ไหม
เอาสิ
Just turn up the light
ต้องร้องให้ได้นะไป
Every day I feel I'm losing, and every night I found it hard to get through. Man, I'm so embarrassed. And <laughs> เราเราเล่น bro
เฮ้ยตบมือนะครับผมพี่เป๊ก
ครับ
พอหอมปากหอมคอเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเบาๆ
ก็เนี่ยแหละครับก็เป็นอีกหนึ่งความแบบอ่าเพราะเพราะเพราะมันอยู่ในใจผมตลอดเลยว่าแบบจริงๆเขาจะไม่ให้ปล่อยเพลงนี้ใช่ไหมครับผมต้องใช้พลังวิทยายุทธความดื้อ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ อ่า ครับผมลุยจนมันออกมาเป็น Night Bird
เพราะว่าจริงๆต้องต้องปล่อยอีกเพลงหนึ่งมานะครับแต่ผมบอกว่า
อ่า ต้องเพลงนี้แหละ
มัน touch my body มันแบบมันมันมันค่อนข้างแบบเปรี้ยวเหมือนกันนะครับ
ครับ
ถ้าปล่อยเพลงอันอื่นอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ค่อย continue อะไรเงี้ยผมเลยต้องแบบขออนุญาตทางแกรมมี่บอกว่าผมรัก Night Bird มากขอได้ไหมครับ
อ่าจนเราได้ฟังใน Night Bird อ่ะตบมือหน่อยเร็ว
ใช่ก็ต้องขอบคุณขอบคุณ
ใครครับ
Broadcast นะครับแล้วก็ พี เอ็ม นะครับที่แต่งเพลงแล้วก็ทุกคนนะครับที่ทำให้เพลงนี้สมบูรณ์แบบครับผมแต่ว่าเรา
ยอดเยี่ยมครับ
เรามาขายน้ำหอมดีกว่า
รับรองเลยว่าเพลงนี้ตั้งใจเพื่อแฟนๆทุกคนอยู่แล้วนะครับ
ครับผมจริงๆยอดยอดวิวเนี่ยไม่ได้มีแบบ matter สำหรับผลิตนะครับก็ล้านหนึ่งนี่คือแบบว้าวแบบว่า
อ่า ครับ คือไม่ได้คาดหวังอ่ะเอาง่ายๆ
คือล้านวิวคือคือรอล้านวิวของผมละ
<laughs>
ไม่ก็คือแบบจริงๆแล้วแค่
ระดับคุณมันต้องล้านอยู่แล้วคุณเป๊ก
คือแค่มีคนฟัง
อ่า happy กับเพลงที่เราตั้งใจ
ไม่ต้องเยอะแล้วก็มี feedback ที่ดีผมก็โอเคแล้วครับไม่จำเป็นว่าต้องแบบเยอะๆอะไร
แต่ก็ช่วยกันไปฟังเยอะๆถ้ารักก็ต้องไปฟังกัน
ครับ
อันนั้นเป็นคือเป๊กเนี่ยเวลาทำอะไรตั้งใจทุกอย่างจริงๆอย่างที่เห็นในเรื่องเพลงเนี่ยเขาไม่เคยทิ้งในเรื่องของนักธุรกิจเขาก็ไม่เคยทิ้งเหมือนกัน